สวัสดีครับผม josave TV อยู่เกม Green Hell ผม ไม่ถนัดเกมแนวนี้ครับ เกมแนวเนื้อเรื่อง แล้วผมก็ไม่อ่านอ่านภาษาไทยไม่ค่อยคล่อง มันก็ไม่ได้ไม่เชิงว่าคล่องครับ ก็อ่านออกก็อ่านออกครับ แต่อ่านออกเสียงแล้วผมอ่านยากครับ แล้วเดี๋ยวผมจะเอาบางช่วงมาให้ดู ประมาณสั้นๆหน่อย เพราะอาย อ่านแล้วอายตัวเอง ผมจะไม่เล่นแนวเนื้อเรื่องจบนะครับ ผมก็จะ นั่นแหละ คลิปเดียวพอ เพราะปวดหัว ผมปวดหัวมากเลยครับ เล่นเกมนี้แล้วรู้สึกจะ เป็นหัว แต่ยอมรับครับว่าภาพสวยดี แต่ผมไม่สามารถเล่นได้ครับ ผมปวดหัวไม่รู้เป็นไร ไม่รอช้ารับชมกันเลย นักรบหน้ากะโหลกนะ นักรบหน้ากะโหลก นักรบ ปริศนาที่ ทาหน้าเป็นลายหัวกะโหลก ปรากฏตัวขึ้นเมื่อ เมื่อวานนี้ที่ริมแม่น้ำ ขณะที่เราเล่นเรือผ่าน แล่นเรือผ่าน พวกเขาเป็นใคร ชาวยาบา หัวคา หัวคา <laughs> สหายของเรากลัวที่จะพูดถึงคนกลุ่มนี้ โอเค ออก แล้วไงอ่ะ แล้วให้ผมทำไงต่ออ่ะ อ่านครับ เสียงอะไร เถาวัลย์แห้ง จิตวิญญาณ เถาวัลเถาวัลย์แห้งอ่านถูกแล้วใช่ไหม ผม ผลของสสาร สารหอด ประสาทมันอยู่ <laughs> เอ้อ่านตรงนี้ไม่ได้ก็เอ้ยอ่านออกก็แหละ แต่เออ ตอนเนี้ยผมระแวงเสียงเนี่ย สมาธิมันไม่อยู่กับตรงนี้ครับ อ๋อ ผลของอะไรเนี่ย สารหลอน หลอนประสาท อยู่นาน สามชั่วโมง ระหว่างนั้นผู้ร่วมพิธีกรรม จะได้สัมผัสกับ การ ค้นพบ ทางจิตวิญญาณ อายวัฏ อายวาสวัต กาจะดื้อ ดื้อ ดื่ม <laughs> ดื่ม ได้เมื่ออยู่ภายใต้การดูแลของ หมอผีเท่านั้น อ่านนี่ อ่านตลกจริงๆเลยเรา ตลกตรงไหนวะ อ่านครับ ฉัน ฉันอยู่ที่หมู่บ้าน ตื่นเมื่อไหร่ใช้วิทยุหาฉันนะคะ ปลอมีของขวัญเล็กๆให้คุณด้วย รักจากมีอา เดี๋ยว มีอา ไหน สรุปให้คอวิทยุไปหาใช่ไหม ตื่นไวจังนะ สงสัยน่าจะไปหาพวกคนป่าแหละครับ อ่านให้หมดก่อน อ่านไม่ชัดอะไรเนี่ย ฉันโดน อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ เราไม่เข้าใจ ลองอ่านดูให้หมดครับ ว้าว เผ่าคนป่าอีกเผ่าหนึ่งครับ อาศัยอยู่ลึกเข้าไปในป่าเมซอนเผ่ายาบาคัวคาอะไรเนี่ย คือหนึ่งในแปดสิบเผ่าที่หายสาบสูญไป ความหวาดกลัวต่อโลกยุคใหม่อันโหดร้ายทำให้พวกเขาทำให้พวกเขาอยู่อย่างสั่นโดยพวกเราจะต้อนรับเขาไหมนะ คืออะไรเนี่ย ผมไม่ หรือว่าผมอ่านไม่พ้องจอง พวกเขาคือกุญแจสำคัญและเป็นเบาะแสเดียวที่ทำให้เรามีที่นี่จ้ะ เป็นอีกเผ่าหนึ่งครับ แล้วก็ โอ้ เห็นแล้วท้อ สัตว์บกครึ่งน้ำที่อันตรายที่สุดในโลกนี้ ไม่เป็นอันตรายต่อชาวพื้นเมือง แม้แต่น้อย เพราะพวกเขามีวิธีแคปโบ แคปโบ คืออะไรวะ ชนเผ่าแอฟริกาใต้จับกบเป็นๆมาเพื่อสกัดพิษจากนั้นจึงเจาะรูเหรอ บนผิวเด็ก เจาะทำไมอ่ะ ผิวเด็กเล็ก มันไม่ใช่เล็กนี่ รถเหรอ เนี่ยเด็ก รถ รอนอลน อ๋อ ลน อ่านผิดอีกแล้ว ลนไฟเพื่อหยุด หยุดพิษกบ ลงไปเล็กน้อย จนกว่าพวกเขาจะสร้างภูมิต้านทานพิษขึ้นมา โอ้ ผมเพิ่งรู้นะเนี่ย จริงปะเนี่ย ขอถามจริงๆเหอะ ที่ผมอ่านไม่จริงปะเนี่ย เผ่าสีสาบสูญ ฮะ เผ่าสีสาบสูญ คืออะไรวะ นี่คือดินแดนของพวกเขา เป็น มรดกตกทอดของพวกเขามาหลายพันปีแล้ว ทุกคนที่มาที่นี่ต้องเคารพในข้อนี้ ครั้งล่าสุดที่เราเห็นพวกเขาก็เมื่อสามปีที่แล้ว พวกเขามักแสดงท่าทีหวาดกลัวสิ่งที่ไม่รู้จัก ฟังดูบ้า แต่เราต้องการความช่วยเหลือจากพวกเขาจริงๆ แผนการทั้งหมดของเราขึ้นอยู่กับสิ่งนี้ อ้อ แล้วมันเกี่ยวอะไรกับคนป่าตะกี้ ใช่ไหม เดี๋ยวอันนี้ไปพิษหรือ เอ๊ะ พิษอ่านไม่ได้แล้วครับ งั้นเดี๋ยวเราอ่านชะมดแล้วกัน เอ เขาบอกให้สำรวจเต็นท์ไง ผมเลยมานั่งอ่านเล่นอย่างนี้แหละ สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมในป่าฝน ไม่มีพิษภัย แม้จะอันตรายแต่ป่านี้ก็ยังมีความงามมากมายซ่อนอยู่ สัตว์เลี้ยงลูกด้วย ด้วยนมขนาดเล็ก หลายชนิดเป็นแหล่งอาหารสำหรับ อย่างไร ชาว ชาวเผ่าพื้นเมือง ให้โปรด ฮะ ให้โปรตีและไขมัน อ๋อ ให้โปรตีนและไขมัน แม่อ่านโปรตีด้วย ช่วยเติมเต็มให้กับผักและผลไม้ได้ดีที่ทีเดียว แม่ ให้โปรตีด้วยนะเรา ตีอะไรเนี่ย สรุปไปเลยใช่ไหม เฮ้ย อ๋อ ใช่ วิทยุครับ แป๊บหนึ่ง ผมหงุดหงิดครับ เสียงอะไรจุกจิกจุกจิก ผมยิ่งเป็นคนระแวงอยู่ครับ เริ่มมีเสียงเพลงอะไรแปลกๆแล้ว
Hello?
ฮัลโหลมีอาเหรอ
Mia?
Hey, sleepyhead.
ว่าไง
Finally up?
พ่อคนที่ชาที่ชาว เออ กดปุ๊บ เดี๋ยวแป๊บนึง คุณอยู่ไหน อ๋อ คุณอยู่ไหน คุณไปแล้วเหรอ
Where are you?
คุณอยู่ไหน ฉันน่าจะถึงหมู่บ้านเล็กๆนี้นะ
I should reach the village shortly.
นี่ล่ะ
Remember, if you see a totem, do not go any farther.
จำ ไว้ว่าถ้า เห็น เสาโท
Those are clear warnings.
โทเทม <laughs> มีเสาโทเท มด้วยเหรอวะ
I know, I know.
ฉันรู้นะ ฉันรู้
I read your book.
ฉันอ่านหนังสือ
Well, I was hoping we'd have breakfast together. You surprised me, that's all.
<laughs>
อย่ารับมาซะ คุณ นึกว่าฉัน
Admit it. You thought I forgot your birthday, didn't you?
ลืม วันเกิดคุณใช่ไหม ฉันไม่ได้ลืมนะ
Well, I didn't.
โอ้เสาโทเทม เสาโทเทม ไม่ใช่เดดบายนะครับ ขอย้ำ ผมเล่นเกม เอ่อ อะไรนะ ไม่รู้อะแต่มันไม่ใช่เสาโทเทมแน่นอนครับ แป๊บนึงนะ สำรวจหมดแล้วใช่ไหม หยิบของขวัญจากโต๊ะ โต๊ะไหนวะ อ๋อ อันน่าอย่างเท่ อันน่า ให้มาเพื่อจะทิ้งเราในป่า
Ah, exactly what I wanted.
นี่แหละที่ผม ต้องการ
It even has solar batteries.
แถมยังมี แบตเตอรี่
And a macro element scanner.
แล้วก็มีเครื่องสแกน
Check yourself to see if you're not missing any.
ลาด
We've been here only a few days, but stress can wear you out.
Tell me about it.
ไม่บอกก็รู้ ใช่ ไม่บอกก็รู้ แล้วก็กดนี้ โอเค ติดติด สภาพเหมือนเขาต้องการทิ้งเราให้อยู่คนเดียวครับ เพื่อเขาจะไป ไปไหนก็ไม่รู้ สรุปให้เราไปไหนเนี่ย ค้นเต็นท์หาของที่ให้สารอาหาร เนี่ยอาหารกระป๋องเก็บๆไปเหอะ แม่มีขนมด้วยนะ ประเด็นน่ะ อยู่เนี้ยจริงที่ต้องการขนมครับ เพราะว่าขนมจะช่วยเลี้ยง มันจะทำให้เราใช้สมองได้ดีขึ้น แต่กินมากระวังเป็นเบาหวานนะ โอ้เก็บมีดก่อน มีดคู่ใจ แป๊บหนึ่งนะ คนเต็นท์ คนหมดยางแป๊บหนึ่งนะ เฮ้ย
Recording number one.
บันทึกหมายเลขหนึ่ง
So,
ผมกำลัง เดินทางกับ
I'm on the expedition with my wife, Mia.
ภรรยาของผมมี
Hey, Mia.
มีอา มีมีอา
Hey, Mia. Say hello.
Oh, hello.
ดี
Tent is up,
ตั้งเต็นท์แล้วเราจะ
so we can start working right away.
ได้เริ่ม ลงมือกัน
I'll focus on indexing new plant species, and Mia,
ทันทีผมจะตั้งใจทำ สา สาบัน
can you explain what you're gonna do?
สายพันธุ์ อะไรเนี่ย
Uh, well,
ผมอ่านไม่ออกครับ อ่านกันเอาเองเลย
I'm going to meet the Yabahuaca tomorrow.
ฉันจะไปพบ กับเผ่า
I'm worried, you know.
ผมกังวลนะ รู้ไหม
Of course you are.
แน่ล่ะ
But I'm ready, don't you think?
ฉันเตรียมพร้อมนะ
I believe so,
ไม่รู้ ผมเชื่อ แต่มัน
but it's still dangerous.
ก็ยังอันตราย อยู่ดี
I know, honey.
ฉันรู้หน้าที่รักไม่ต้อง
Okay, that's all for now.
โอเค ตอนนี้ก็เท่านี้
It was
Mia?
in Jake Higgins, day one.
เสียงนี่ เสียงเหมือนเกม เหมือนเกมผีแล้วอะ หน้ากากเหรอ โอเค ผมไม่รู้ครับว่าจะไปไหนต่อ ค้นเต็นท์หาของที่ให้สารอาหารก็ค้นหมดแล้วอ่ะ ผมไม่รู้ครับว่าเขาให้ไปไหนต่อ หรือยังมี ก็ไม่มีแล้ว ก็นี่ไง ทำลายกิน เอาให้กินปุ๊บแล้วค่อยออกเดินทางเหรอ ก็ไม่ยอมบอก ใครจะไปรู้ล่ะ อ๋อ โอเค เข้าข้าวแล้ว ก็คือเหมือนนี้จะมาจดพืชสายพันธุ์ใหม่แต่สภาพเหมือนเมียเขาจะไปหาคนป่านะ ตรวจสอบกระดาษไม้กัน ฮะ ตรวจสอบกระดาษไม้อัด กระดาษไม้อัดเลย โอเคครับผมลืมอ่าน ใบยาสูตร เหมาะเหรอสำหรับรักษาแผลสัตว์มีพิษกัดแต่ยังรักษาอะไรได้อีกนะ ฉันเห็น เสียงเสียงอะไรอยู่ด้านหลัง ฉันเห็นต้นยาสูตร ฮะ ตูม โตอูบตู ทางทิศ เหนือของค่ายมีเยอะเลย มีเยอะเลยต้อง ตาย ผ้าขึ้นไปก่อน ฉันควรจะเริ่มจากตรงนั้น ฮะผ้าเหรอ ผ้า หรือผ้าไม่รู้ครับช่างเลยเมื่อกี้เหมือนมีเสียงอะไรกินน่ะ มันกิน ไปทางทิศเหนือเมื่อหาต้นยาสูบ อ๋อสูบสูงอะไรล่ะสูบ เหนือ โอเคพร้อมเริ่ม พร้อมหนึ่งสองสาม เอาละครับ เอาละครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย ไม่ได้เว้ย เอาละครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย